เอาละฮะแล้ววันนี้เราอยู่กับซอมบี้ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ของคุณ Monster Up ครับ และใช่ฮะ จะช้าอยู่ใยถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up โดยเปิดฉากมาเราจะได้เห็นปู่วิทย์ร่างจริงอีกครั้ง ก่อนที่ปู่วิทย์จะได้ปล่อยตัวของพวกซอมบี้ถังน้ำกรดออกมาเป็นจำนวนมากเลยครับ ออกมาจากบริเวณหน้าท้องของเขาครับ น่าจะท้องอะนะ ซึ่งพวกมันก็แลดูดุดันโหดจัดๆเพราะมีแม้กระทั่งทุ่นระเบิด ที่พวกมันคาบมาด้วยฮะเรียกได้ว่าไม่ได้มีแค่ถังน้ำกรดอย่างเดียวว่างั้นเถอะ ซึ่งเป้าหมายของพวก Skibidi Toilet ซอมบี้ถังน้ำกรดก็คือ ตัวของ Titan Cameraman ร่างออปติมัส ผมเรียกงี้เลยได้ป้า กับเจดัชเชนนั่นเองฮะ แต่ก่อนจะลุยก็ขอเผ่นแนบก่อนละกัน เพราะพวกถังน้ำกรดมากันเพียบ ถ้าโดนน่าจะเลี้ยงไม่โตฮะ ซึ่งระหว่างที่พี่ Titan Cameraman ถอยห่าง พี่แกก็จะยิงสวนไปด้วย และกระสุนมันก็โดนจริงฮะ คือมันโดนแบบเฉียวๆนะ แต่ก็เล่นเอาซะพวกส้วมถังน้ำกรดก็เด็นไปไกลเลย แล้วก็ตูม เรียบร้อยไปสามศพเรียกได้ว่าเก็บหมดจริงๆฮะแย่ Titan Cameraman ก็จะถอยออกมาพร้อมกับกางดาบออกมา และได้พุ่งทะยานเข้าไปหาปู่วิทย์ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก เพราะปู่วิทย์ไม่ได้สนใจ Titan Cameraman เลย แต่แล้วความไม่หมายก็เกิดขึ้นเจ้าซอมบี้ถังระเบิดพิษตัวหนึ่งดันมาเกาะแขนพี่ Titan Cameraman ก็จะตูม พี่ Titan Cameraman ที่กระเด็นกลิ้งหลุนๆนอนคาพื้นเลยฮะ จบกัน ส่วนเจ๊ดัชเชสตอนนี้กำลังซัดรัวๆกับพวก Skibidi Toilet ถังระเบิดอยู่ครับ และเจ๊แกก็ยิงเลเซอร์จากปากใส่ไปอีกดอก แต่ก็ได้ใช้พลังดูดรถยนต์ขึ้นมา ก่อนที่จะขว้างรถไปใส่เจ้า Skibidi Toilet ถังระเบิด ตูม ตุยเย่ และพอเจ๊แกเห็นว่าปู่วิทย์ยิงแสงสีม่วงจิ้วๆมา เจ๊แกก็กางโล่รับเอาไว้ได้ทันที พอปู่วิทย์เห็นแบบนั้น ปู่แกก็ feel แบบว่าเลิกยิงดีกว่าตู ยิงไปก็ไร้ประโยชน์ แล้วก็ได้เอาหางที่มีพลังงานสีม่วงที่รุนแรงกว่าเดิม ยิงใส่เจ๊ดัชเชสครับ แต่เจ๊แกก็ใช้ความเร็วหนีจนพ้นทำให้อาเจ๊แกหลุดพ้นไปได้ครับ และอาเจ๊แกก็มาหยุดอยู่ที่จุดจุดหนึ่งก่อนที่จะยิงเลเซอร์ทั้งสี่อันสวนกลับไป คราวนี้ปู่วิทย์ก็กาง barrier กันกับเขาบ้าง เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆ แต่แล้วในระหว่างที่เจ๊แกกำลังโฟกัสในการยิงอยู่ เจ๊แกก็เกิดประมาทขึ้นมา มีเหลือง เอ้ย มีเรื่องแล้วไง เพราะด้านหลังเจ้า Skibidi Toilet ซอมบี้ถังระเบิดได้มาเกาะหน้าเจ๊อย่างจัง แต่เจ๊แกก็พยายามจะส่ายหน้าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะเจ๊ ถ้ามันระเบิดใส่เจ๊ได้ สมองเจ๊น่าจะระเบิดกระจุยแน่เลย เจ๊แกก็พยายามที่จะดึงมันออกฮะ แต่ขอบอกเลย เหนียวยิ่งกว่ากาวตาช้าง ติดหนึบเกิน แต่พอมันระเบิดเท่านั้นแหละ พี่จีแมนสุดหล่อของเรา ก็ได้มาช่วยสาวไว้ได้สำเร็จ ลุงจีแมนจักรวาลนี้ ขอบอกเลยว่าโคตร cool ซึ่งพอช่วยเสร็จจีแมนก็จะเก็บใบมีดฮะ ก่อนที่เขาจะมองไปหาปู่วิทย์เพื่อนรักของเขาและได้ชาร์จปืนอารมณ์แบบจัดเต็มโคตรๆใส่ปู่วิทย์ครับ นั่นเพื่อนเก่าลุงไม่ใช่เหรอลุง ซึ่งหลังจากที่ลุงจีแมนยิงไปได้สักพัก ที่มืออีกข้างของลุงจีแมน เราจะได้เห็นว่าลุงแกจับด็อกเตอร์ไคเนอร์เอาไว้ครับ และได้โยนด็อกเตอร์ไคเนอร์กลับคืนไปใส่ปู่วิทย์ฮะ สายตาของปู่วิทย์คือแบบดูเศร้าจัดๆที่ได้เห็นว่าด็อกเตอร์ไคเนอร์ตุยเย่ไปแล้ว ก่อนที่ด็อกเตอร์ไคเนอร์จะระเบิดตัวเอง ตู มระเบิดใส่หน้าปู่วิทย์ของผมเฉย เวรกรรมกำลังจะเศร้าเลย และคราวนี้ลุงจีแมนก็จะส่ง jetpack พร้อมกับปืนชิ้นหนึ่งให้พี่คิริโตะครับ และได้ชี้เหมือนสั่งให้พี่คิริโตะลุยไปทำอะไรสักอย่าง ซึ่งผมขอ spoil เลยแล้วกันว่า มันคือภารกิจช่วยปู่วิทย์ฮะ เพราะปืนที่พี่คิริโตะถืออยู่ คือยารักษาไวรัสนั่นเอง แต่แล้วเราก็จะได้เห็นไททันคาเมล่าแมนที่กระโดดมาอย่างเท่ที่ข้างหลังปู่วิทย์แต่ว่าดันเสียเหลี่ยมให้ปู่วิทย์ฮะ โดนหางแทงทะลุเฉยเลย อะไรกันครับเนี่ยไททันคาเมล่าแมนที่โดนจับไว้ ก็พยายามจะเอาดาบปาดใส่ปู่วิทย์ฮะ แต่ว่าปู่วิทย์ก็หลบได้เฉย และได้จับดาบของไททันคาเมล่าแมนเอาไว้ เพื่อที่จะหาจังหวะกัดไททันคาเมล่าแมนนั่นเองฮะ เพื่อให้ไททันคาเมล่าแมนกลายมาเป็นซอมบี้ พี่คิริโตะของเราก็ไม่รอช้า หาจังหวะยิงกระสุนสีม่วงใส่ปู่วิทย์ซะเลย แต่ชะอ้าว วิธีกระสุนมันทะลุปู่วิทย์ผ่านปากปู่วิทย์ไปเลยนี่หว่า จบกัน แต่แล้วกระสุนที่ลอยไปเรื่อยๆ ก็ได้ไปปักใส่คาเมล่าแมนตัวหนึ่งฮะ เฮ้ย บานา ด้วยยานั้นมันก็ทำให้คาเมล่าแมนกลับมา เฮ้ย กลับมาเป็นคาเมล่าแมนแล้ว และพี่คาเมล่าแมนของเราก็ดีใจเย่แต่ชะอ้าวโดนกัดขาขาดเฉย แต่ไม่น่าจะเป็นไรแล้วป่ะครับเพราะได้ยารักษาไปแล้ว ก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันแล้วป่ะชะอ้าวกลับไปเป็นซอมบี้แบบเดิมเฉยเลย เอาเป็นว่าพี่คาเมล่าแมนตัวนี้เป็นคาเมล่าแมนตัวแรกที่ได้รับการรักษา และกลับไปติดเชื้อคนแรกด้วยฮะ อย่างฮาซึ่งปู่วิทย์เองก็เหมือนจะเห็นเหตุการณ์นั้นเข้า ก็เลยเสียวๆฮะ เดี๋ยวนะพี่ปู่วิทย์มีหัวกะโหลกอะไรด้วยฮะ แต่พอปู่วิทย์เห็นแบบนั้นเท่านั้นแหละครับ ปู่แกก็ใช้พลังงานหนึ่งชาร์จ ซึ่งอันนี้คือที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า ตัวของปู่วิทย์เองจะมีพลังงานพวกนี้เป็นชาร์จ และยิงพี่ไททันคาเมล่าแมนปลิวกระเด็นทันที ผมคิดว่าปู่วิทย์ต้องการสลัดไททันคาเมล่าแมนออก เพราะว่ากระสุนรักษาเนี่ยแหละถ้าไม่เอาไททันคาเมล่าแมนออกมา จะโดนพี่คิริโตะยิงปืนใส่แน่ๆ คราวนี้ไททันคาเมล่าแมนก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับรูโดนัทหนึ่งรู และเขาก็ได้พยายามจับแขนซ้ายของเขา แล้วก็พบว่าแขนซ้ายของพี่แกไปแล้วฮะ ไม่มีแรงที่แขนซ้ายอีกแล้ว คราวนี้เจดัชเชสก็เหมือนจะรู้แล้วฮะ ว่าตอนนี้แหละ ตอนนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด เจ๊แกได้ชาร์จพลังงานเต็มที่ ส่วนลุงจีแมนเองก็เหมือนจะเห็นจังหวะแล้วเช่นกันครับ เขาก็รีบยิงใส่ปู่วิทย์รัวๆทันที ทั้งสองคนพยายามลุมปู่วิทย์แต่เป้าหมายไม่ใช่การฆ่าครับ แต่เป็นการรักษาปู่วิทย์นั่นเอง และระหว่างที่ยิงแบบรัวๆ ปู่วิทย์ก็ถึงกับตัวโยกเลยฮะ เขาตัดสินใจที่จะกระโดดเพื่อที่จะคร่อมลุงจีแมน แต่จักรวาลนี้จีแมนไม่กากนะโว้ย ลุงจีแมนหลบแบบชิวๆฮะ ก่อนที่จะพุ่งมาข้างหลังปู่วิทย์ ปู่วิทย์ก็พยายามจะเอาหางเกี่ยว แต่ลุงก็หลบได้ แล้วก็ได้ซัดหน้าปู่วิทย์เข้าไปเต็มๆเขาบอกเลยว่าหน้าโยก ซึ่งคราวนี้จะเป็นคิวของไททันคาเมล่าแมนที่แขนเดี้ยงไปแล้วบ้างฮะ ที่แกเอาที่ยิง missile ออกมาจากข้างหลังครับ ก่อนที่จะถล่ม missile รัวๆ ซึ่งมันก็เฉี่ยวปู่วิทย์ไปได้แบบฉิวเฉียด แต่เจดัชเชสไม่ยอมฮะ เจแกใช้พลังจับ missile เอาไว้ พร้อมกับรวม missile ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็เหวี่ยง missile ไปใส่ปู่วิทย์หน้าเบี้ยวเลยฮะ อะไรกันครับเนี่ย คราวนี้ตัวของปู่วิทย์ก็จะใช้พลังงานอีกชาร์จ แต่ลุงจีแมนก็มาจับหางเอาไว้ ส่วนเจ๊ก็จะมาจับกรงเล็บของปู่วิทย์เอาไว้ คราวนี้คือคิวของไททันคาเมล่าแมนฮะ ที่แกได้กางดาบ และฟันกรงเล็บของปู่วิทย์แตกเรียบร้อย ก่อนที่เจดัชเชสแอสโตทอยเลตจะจับบริเวณส้วมของปู่วิทย์เอาไว้ ส่วนลุงจีแมนก็จะจับหัวของปู่วิทย์เพื่อที่จะทำให้อ้าปากครับ คราวนี้พี่คิริโตะก็จะบินมาพร้อมกับเล็งปืนเข้าไปที่ตัวร่างจริงของปู่วิทย์ครับ แล้วก็ได้ยิงกระสุนใส่ปู่วิทย์จนได้ แต่ปู่วิทย์ก็หุบปากเอาไว้ได้ทัน พอลุงจีแมนเห็นแบบนั้นเท่านั้นแหละ ของขึ้นเฉย ลุงแกก็เลยซัดปู่วิทย์ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนขากรรไกรหลุดเลยฮะ คราวนี้ปากกว้างสักที ปู่วิทย์ก็จะคำรามใหญ่เลยฮะ แต่พี่คิริโตะก็เป็นงานสุดๆ เขาหยิบกระสุนสีม่วงสำหรับรักษาออกมา และได้ reload กระสุนเข้าไปที่ปืน ก็จะเล็งไปที่ปู่วิทย์และได้ยิงทันที คราวนี้ภาพก็จะ slow motion จัดๆ ทุกคนมองไปที่กระสุนค่อยๆลอยไปอย่างช้าๆ และกระสุนมันก็จิ้มหัวปู่วิทย์เป็นที่เรียบร้อย ปู่วิทย์ถึงกับระเบิดพลังงานแสงออกมาเลยฮะ และหุ่นปู่วิทย์ก็ได้สิ้นสภาพในที่สุด พี่คิริโตะก็จะลงมา ตามหาปู่วิทย์ทันที ซึ่งปู่วิทย์เจ้าเก่าเจ้าเดิม คนดีของเราได้กลับมาแล้ว พร้อมกับทำหน้าตาอันแสนเศร้า เหมือนกับรู้สึกผิดว่าตัวเองเป็นคนทำให้จักรวาลนี้เดือดร้อน เรียกได้ว่าเละจนไม่เป็นท่าทั้งสองฝ่าย ปู่วิทย์ก็จะกลับมายิ้มให้พี่คิริโตะเล็กน้อย แต่ยังไม่ทันได้ดีใจอะไรกันเลย เงาดำปริศนาจากหมอกาดำก็ได้มาถึง ซึ่งหมอกาดำก็จะโดนล้อมไว้ด้วยเจดัชเชสและลุงจีแมนฮะ แถมมีปืนของพี่ไททันคาเมล่าแมนอีก แต่แล้วอยู่ดีหมอกาดำก็ดันพูดว่าข้าขอยอมแพ้ อะไรกันครับเนี่ย ง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ย เดี๋ยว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 ได้เหรอ และฉากก็ได้ตัดจบไป พร้อมกับการรายล้อมของพวก G-Man และคราวนี้เราก็จะได้เห็นผลงานใหม่ของคุณ Monster Up อย่าง เอส ซี พี Squad ที่ผมบอกเลยว่าน่าติดตามโคตรๆซึ่งมันเป็นการรวมกันของพวก เอส ซี พี ละมั้งนะครับ อารมณ์ว่าเอา เอส ซี พี มาสู้กันอะไรงี้มั้ง โดยจากที่ผมมองผ่านๆงานภาพคือโคตรคุณภาพ และเหมือนจะมีฝั่งทหารที่ล่า เอส ซี พี ด้วยฮะ ซึ่งถ้าให้ผมเดาพวกทหารพวกนี้น่าจะเป็นคนของ เอส ซี พี Foundation มั้งนะครับ ซึ่งตอนแรกจะมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด อีก หก วันข้างหน้าครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Skibidi Toilet จักรวาลซอมบี้ของคุณ Monster Up ผมขอบอกเลยว่า ยังไงตัวของหมอกาดำก็จะต้องเหลี่ยมแน่นอน แต่ผมกำลังคิดครับว่าถ้าคุณ Monster Up โยงมาอย่างนี้ และเริ่มโปรเจกต์ เอส ซี พี Squad แล้ว ไม่แน่ว่าอาจจะเชื่อมโยงอะไรกับหมอกาดำอีกทีหรือเปล่าครับ อารมณ์ว่าหมอกาดำก็เป็น เอส ซี พี เหมือนกัน อารมณ์ว่าหมอกาดำหลบหนีมาจากพวก เอส ซี พี อะไรอย่างนี้ไหม ซึ่งผมคิดว่ามีปมที่น่าสนใจเยอะมากๆ และผมคิดว่าตอนนี้รักษาปู่วิทย์ได้แล้ว ที่เหลือก็ไม่น่ายากแล้วฮะ เพราะปู่วิทย์ก็น่าจะฉลาดพอที่จะสร้างยารักษาไวรัสให้เพียงพอกับทุกคน โอเคครับก็จบไปแล้วครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ